อไม้นี่ก็ต้องเอาตัวอย่างนะคะ
ครับ
เป็นระบบน้ำหยดหรือสปริงเกอร์เหมือนกันค่ะ
อ้าว เหรอครับ
ใช้น้ำน้อยมากๆ เพราะว่าหน่อไม้นี่เขาบอกว่าทนแล้งมากๆเลยทีเดียวนะคะ ไปดูที่จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ
ครับ
ที่นี่ปลูกหน่อไม้ไผ่ตงนะคะ เก็บขายได้ตลอดทั้งปี แถมลำต้นเนี่ยนะคะ ทางโรงไฟฟ้าชีวมวลในพื้นที่นั้นต้องการเป็นอย่างมาก จนผลิตเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอนะคะ ไปติดตามจากน้องชุสนะตันตยานนท์ค่ะ
ครับ
พื้นที่กว่า สามสิบ ไร่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเต็มไปด้วยกอไผ่ตงอายุกว่า สอง ปี ปลูกเรียงเป็นแถวเป็นระเบียบ พร้อมให้เก็บเกี่ยวผลผลิต คุณประหยัดเกษตรกรบอกว่าที่นี่ปลูกแบบเว้นระยะห่าง สามคูณสี่ เมตร หรือ สี่คูณสี่เมตร
นี่ตัดได้ทุกวัน
ซึ่งจะทำให้ไผ่มีพื้นที่หากินได้อย่างพอดี มีความโปร่ง สะดวกในการเก็บเกี่ยว
นี่แบบนี้นะทำตะเกียบได้สบาย
เทคนิคสำคัญจะต้องขุดตัดรากไผ่เป็นประจำปีละครั้ง ให้เกิดรากใหม่เสมอ ไผ่จึงมีความสมบูรณ์
เอ่อไผ่ชนิดนี้เนี่ยเขาจะออกรากแบบกระจาย เพราะฉะนั้นน่ะรากที่หากินไปเรื่อยๆเนี่ยถ้าเราไม่ควบคุมไว้ก็คือตัด มันจะไม่ออกรากใหม่ รากใหม่จะออกขาวๆ และการหากินของไผ่เนี่ยจะหากินได้ดีกว่ารากที่ที่มันด้านหรือสี น้ำตาลหรือสีดำอย่างเงี้ยครับ
ไผ่ตงเป็นพืชที่ใช้น้ำน้อยมาก โดยวางระบบน้ำหยดหรือสปริงเกอร์ทั่วทุกต้น เมื่อปลูกแล้ว หนึ่งถึงสาม เดือนแรก จะต้องหมั่นรดน้ำวันเว้นวัน จนเมื่ออายุได้ หกถึงแปด เดือน ไผ่จะแข็งแรงทนต่อสภาพแล้งได้ดีขึ้น เฉลี่ยรดน้ำเพียงสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งก็เพียงพอ บางเดือนขาดน้ำไผ่ตงก็ลืมแล้งได้ เพียงหนึ่งปีเกษตรกรจะเก็บเกี่ยวผลผลิตจากไผ่ตงได้ แต่จะสมบูรณ์ที่สุดในปีที่สองเก็บเกี่ยวหน่อได้อย่างเต็มที่ตลอดทั้งปี เฉลี่ยหนึ่งกอจะเก็บหน่อได้ หกสิบ กิโลกรัมต่อปี หรือประมาณ หกพัน กิโลกรัมต่อไร่ต่อปี ขายทั้งแบบหน่อสดและหน่อไม้ดอง
หลังจากเขาโตเพื่อจะให้หน่อแล้ว เราควรจะให้ปุ๋ยคอกอย่างสม่ำเสมอทุกเดือน เฉลี่ยเนี่ยเดือนหนึ่งประมาณสักโลครึ่งสองโลก็คือเดือนละบาทสองบาทอย่างเงี้ยกิโลละบาท ไผ่ก็จะออกหน่อทั้งปีแบบนี้ฮะ แล้วก็ผสมผสานกับการให้น้ำนี่คือหลักที่จะทำให้หน่อไผ่ตงลืมแล้งเนี่ยเจริญเติบโตดีนะครับ
คุณประหยัดบอกอีกว่าไผ่ตงมีคุณสมบัติต่างจากไผ่ชนิดอื่น โตเร็วเนื้อหนาตันไม่กลวง จึงเป็นไผ่ที่นำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลาย
แน่นเขียว
ทางด้านพลังงาน
ไม่มีคันเลยฮะไม่มีขน
ด้วยเนื้อแน่นให้ความร้อนสูง
คัน
จึงเป็นที่ต้องการของโรงไฟฟ้าชีวมวล
นะฮะลูบได้เลยสวยมากสีเขียวปีเลย
ใช้เป็นเชื้อเพลิงผลิตไฟฟ้า ซึ่งโรงงานจะมารับซื้อถึงที่ ปัจจุบันความนิยมปลูกไผ่ตงมากขึ้น โดยเกษตรกรไม่ต้องกังวลกับปัญหาขาดน้ำเพาะปลูก เช่นทำนาข้าวประโยชน์ได้ทั้งต้นและหน่อ รวมถึงเกษตรกรยังพัฒนาเพาะพันธุ์ตอนกิ่งขายเป็นราคา สร้างรายได้ได้อย่างพอเพียง ชุษณะตตยานนท์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน
แต่ว่ามันไม่ดีสำหรับไอ้ลำต้นเพราะมันจะทำ